เฟ้อ ยิ้มไหมอ่ะ
โห
ฝีมือตั้งใจได้ก็
เก่งเลยแหละ
อยู่เฉยอยู่เฉยไปก่อน
เอาหล่อๆเด้อ เอาหล่อๆกว่าตัวจริงเลยนะ
คล้ายๆ
เหมือนอยู่ วาดรูปเก่งไปได้เนี่ย
ขอยืมขาพี่เป็นหมอนกั๊บนะครับ พี่ครับ ถ้าสมมติว่า เขาให้ปีเลือกไปแอลไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ปีอยากจะไปที่ไหนก็ครับ
บอนะ บออยากไปไหน
โอ้ ก็บ่มีความฝันก็เขากะอยากไปหั่นไปนี่อย่างแกเนี่ยปีบ่มีอีก
อยู่จะอี้ ก็ดีแล้วเหรอ
เฮ้ย ถ้าเป็นน้องนะ น้องอยากจะไปเที่ยวรอบโลก น้องอยากจะไปฮู้ อยากจะไปหัน ว่าบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาเป็นจะได้พ่อง คือน้องอยู่กับตาแปรเนี่ย น้องไก่ น้องไข่อยากจะ ลองออกไปใจชีวิต ในแบบที่น้องอยากจะเป็นนะครับเป้
ไป หลับตา
หึ
หลับตา อืม อยากไปไหน ก็ฝันเอาเด้อ <laughs>
โอ้โห ก็บ่ลงทุนตัว คือน้องรับตาและจินตนาการไปนี่ น้องหมายถึง อยากจะไปแต่แต่นะครับเป้ น้องอยากไปใช้ชีวิต ในแบบที่น้องอยากเป็น
สักวัน เดี๋ยวปีจะพาไป ไปด้วยกันนะ แต่ตอนเนี้ย หลับตาก่อน บ้ากันในฝันเด้อ
มันลงทุนเลย
ว่าจะกลับมา
ไอ้อย่างหมูหัวติดปากเนี่ย
ดินสอกะ
โอ้สงสัยเมื่อกี้วาดหูปแกฮะ วาดแต่วาดวาดวาดเลือดปากหมดอะ